มึงนอนบ่ <coughs> มึงนอนก่อนเดี๋ยวหาหมองนอนหมองไหนมึงนอน
เรียนสอง
ตกแรงนะ เสียบ
พรุ่งนี้มาทำตัวเด้อยาว มากับมาสามทุ่ม
เออ ที่นี้
ก็ที่ผมมีใครมาไม่ได้เลยคุณโต้งอยู่เดียวกันไม่ไม่เราสองรอบเลย
ไม่โกง
หนึ่ง
จะจ้องเต้ได้ผม นิดอย่า เอาใจยิงนี้ยิง
ข้ามหนึ่ง
โอ้ ยิดอีกซะ
เกียร์ของพี่
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนอีก
เป๊ะเลยเลยมันหนึ่งเปลี่ยนเลย
ไม่รีเลย ไปกันเคยเป็นโอ้
งั้น
นี่
สอง
เขากินเลย
สามชั่วโมงก่อน
โทษครับ
สามชั่วโมงกว่า
เฮ้ย แข่งขันนะครับถ้ากันเร็วไหม
สองสอง
ของผมว่าเนี่ยแค่หนุ่มสิบสามเข็มหกโมง
โอ้ไทยกันอยู่
หือ
พี่เชื่ออยู่
เกือบมาเล่นเกือบตีหนึ่งผมกลับบ้านไป
ตีสามกว่าไหม ก็บ้าน
หือ ผมยังตอบ พี่อ่ำ
บ้าแล้วนี่
ต้องสั่งอย่างนี้ โอ้
ได้ก็ดี เอาเดียว
เรือหย่อนเลย
เรียนมาเป็นโล
เรือหย่อน
กูบอกให้แกล้งอีหนุ่มแกล้งอีหนุ่มมึงก็เชื่อกู กูจะโทรหามึงทุกวันเลยแหละ
เดี๋ยว ที่ไหนยังกล้าโทรดูบัญชี โทษครับแม่งเยอะ ครับหมดเลย
นอนเล่นตั้งนาน นอนเล่นตั้งนาน เปิดรีสอร์ทข้างๆนี่บ่ หนึ่ง สุดยอดเลยว่ะ
เงิน มันนี่ก็ตัดต่อเลยนะ
เออเออดีมาก
รอ
เออ
ศูนย์
ก็เลยจะเยอะ
มึงบอกผมมึงได้เท่าไหร่มึงบอกแอน ได้ยัง
สูงเกี่ยวไปแล้วเป็นบาทเลยหมื่นหมื่นห้าบาทไม่ได้เล่นเยอะไป ผมเล่นเล่นสล็อตมาแปดที่นี่ได้
บอก
เป็นบาทแตกนะ
แล้วมึงได้เท่าไหร่นะ
ฮะ
มันได้บาทแต่ได้หา นะ
ของตลอดดิคอยได้ดีเคยได้นี่ดอกจะเบ็ดปล่อยคอย
เบ็ดบาทเดียวหมื่นเจ็ด
โอ้ยยากเลย เกินไปเลย
มันก็แตกตลกโคตรพูดเสียที่โคตร
พูดหน่อย เจ้า
นั่นบาทเดียวได้หมื่นเจ็ดเลยเฮ้ย
เกมยังเลยเดี๋ยวมันสิบ่จอยแม่งเลย
เบ็ดบาทเดียวเลยหมื่นเจ็ดเนี่ย
เกมยัง
เกมของพีจีเขาก็อยู่พีจีเหรอ
มันต้องมึงเว้ยนะ
แล้วสองเทื่อเลยหา
เว้ยใจกับคุณหมดซอย
ต้องดีแดงได้ได้ก็ได้ เจ้าหมื่นเจ็ดเอ้ยหมื่นห้า ก็แจกแบบโอ้ บ่แม่นหรอกว่าแต่มันไม่เครดิต ก็ถอนลงถอนออกเอง แต่ถ้าไปถอนเยอะมันไม่ให้ถอนนะเว้ยไอ้พวกนี้เอาทีละห้าพันสองพัน แล้วก็เล่นไปเปลี่ยน
โอ้โหคนรักจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ยือ ผู้ใหญ่อีกแล
ยัง้ไม่ได้คุยเลย
ว ผู้ใหญ่อีกแล้ว
เนี่ยก็พูดไป
ผู้ใหญ่อีกแล้ว
เว้นเอาไปกี่ไม่ได้ลูก อันนั้นไม่ได้กิน วัน คิดตับเด็กแล้วกัน
เราเล่น
น้ำหนักดูนะ
เออครับ
ผู้เชี่ยวชาญใจก็ได้ตังค์แล้วเนาะ
ไปรักไก่มัน เดินผ่านผ่าน
เป็นตันเลยกว่าเดียวอะ
เล่นเป็น ที่เดียวพันสองพัน
คนตายทั้งประเทศเนาะนี่
เรารักไก่ตลอดเลย
ผู้ ผู้เวสแฮม
แต่เว้นมาตลาดกันไม่ได้
คล้ายๆกับฟอเรสต์ทั้งนั้นแหละว่ามาเนาะ
ขนาดขนาดคู่แมนยูมันยังพลิกแป๊บเดียวเลยเนาะ
นั่นยังดีฟอเรสต์
เยอะเยอะ
แพ้
เห็น
แพ้ในบ้านนี่เหมือนด้วยฟอเรสต์
ก็ผมซื้อคือคอยอีกแล้วที่เดิม คือคือลูกกันเหรอ
เฮ้ย แมนซิตี้กับแปดหกครึ่งหกลูกครึ่งลูกนะ
ผมมาสองมันวันอย่าง
มาสองมาสาม แค่ทีก็ลงเลยหรอ
โอ้ยลงยังไง
วาซิโออะ
ลงก็ดี
สองเก้าหก ผ่านมาแล้ว เรโน่สามศูนย์แล้วไฮโซ
เฮ้ยเหลี่ยม
เห็นบ่เห็น
เห็นเนี่ยนิดนึง
น้องก็ลงก็ดีเลยเนาะ
ว่าแต่ถ้าถ้าบ่ตรงมันก็สิแทงง่ายอยู่ผมเข้าใจอยู่
อย่างเดียว หาตัวมันจากที่เรียกว่า
อืม
หาแย่งเข้าไป
แต่ข่อยคิดว่าถ้าข่อยแทงข่อยนี่คือย้อนตะกะหลัง
แก้แก้หมองไหน
แต่ว่าเลยกันยังตลอด ขาวขาว
แก้จะแก้หมองไหน
ใส่เขาทิ้งเลยเนี่ย
ภาษาได้สิบคน
แต่จังว่าเนี่ยผมเบิ่งว่าถ้าขามมันไปกลับเร็วไหม มันเหลือ มันเหลืออีกสี่เกมมันบ่ล่ะมันยังมีโอกาสแก้ตัวเลย
ลียงเรียบร้อย
เวลาเวลา
สอง
ถ้าเป็นเกมที่สาม มันคือสิบ่แท้
นี่สามสิบนาที มาเสียตัวแดง
โอ้โห
มีขายไหมนี่อันนี้มันขายฝรั่งเศสไหม
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสกับ ลียง
อย่างวะ
วัน
วัน
วันออกผิดผลยังยาก
เปิดฤดูกาล
สามสิบนาทีก็เขาลงไปแดงนี่
ขนาดแทงเบาเลย
เจ้า
ออกคิวเลย
เดี๋ยว หาแล้วเดี๋ยว
ตัวทีเต็มเต็ม
แทงคอยแทงมากกว่าคนอื่น
งาม
เรา
ตามเรา
เอา
เฮ้ย ไป ดูมาเขา
กัน
เอาเออ
กันตรงนี้
มาครับ
อุ้ยกับลงโอ้โห
กันอยู่เลย
เฮ้ย บ้าผมแล้ว
ขาว
ที่เดียวลง
ตัดใจ
เอาอีกเลยแต่ที่กันไป ที่เดียวลงก็พอหมดเขา
ตัดใจเรียกยากก่อน
แย่งกันเยอะมากเลยไม่ลง เดี๋ยว กันนี้
หลวงไปเดิม
อยู่กลางเรา หยุด
นี่
กันดีกัน
ให้ย้อน
ดี
ไว้
นอนกับ
เฮ้ยเต็มเต็มใหม่เลย สามเดือนจะได้กระโหลก บนบนโลกกระโหลก
เป็นเรียนแล้วมันต้องเรียนขาว ขาวบริเวณไหน
นี่
ยอด
ครับ
รอแล้วรอเลยอ่ะ
จอมือผมเนี่ยเจอว่าจอมือ
เอามันตรงนี้ ยอด
โอ้ยทาง
เอาเล่นบอก
เจ้าหนึ่งแล้ว
เล่นแล้วยิงมันนะ
ไม่เล่นเลยเลยตังพวกตังพวก
หายไป หายไป เออขาวอ่ะเนาะยิงอีก
มีคิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมามีเลย
มีมุกเลย
อีกครึ่งหลอดเออ
เปิดน้าไป น้าเลย ติด
ขาวเปลี่ยน
ขาว
เปลี่ยน
เปลี่ยน
อยากจะปิด ขาวติดฉิงได้เลยติดฉิง สอง
ว่ามันเป็นอะไร
สนุกกับฟังเสียงโป๊ะ เอ๊ะครับ
นี่อยู่นี่มันจะปักเข้าให้
ไป โอ้นั่ง ลง เอาเตา
ตั้งดี
เนี่ยคือ
เลย
ลงมือเสีย กลัวแล้ว
เอาลงเอาลงเลยนะ
มันลงดอก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ดูดีมันจะหอดน้ำเงินคอยเขาไม่หอด
โอ้เกือบครึ่งลูกแม่